โอเคครับ กลับมากันอีกรอบหนึ่ง รอบนี้ผมจะมาสอนวิธีการทำ Account ออนไลน์ 24/7 นะครับ Account ออนไลน์ 24/7 สำหรับตัวนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดู ครับ วิธีการทำ Account ออนไลน์ 24/7 หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น เดี๋ยวผมเข้าปิดไฟล์ครับ Account ออนไลน์ 24/7 คือการที่เปิดให้ Account ออนไลน์โดยที่เราไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงหน้าจอนะ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำ Account ออนไลน์ 24/7 ให้ดูนะครับ ตอนนี้ Account ยังออนไลน์อยู่แบบธรรมดานะครับ เช็คได้จากตรงนี้เลย สิ่งแรกที่ต้องรู้นะครับ คือต้องใช้คอมทำนะครับ อันนี้ Account on อันนี้ตอนนี้ Account ยังปกติอยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบ นี้คือมีเล่นอยู่เห็นไหม ตรงนี้ไม่มี ขั้นตอนแรกให้เรากด F12 นะครับแต่ใครใช้ Microsoft Edge ผมกด F12 แล้วเปิด Dev2 ขึ้นมา หลังจากเราเปิด Dev2 แล้ว อันนี้ขอเตรียมเว็บไว้ก่อนนะครับ หลังจากเราเปิด Dev2 แล้วให้กดตรงนี้นะครับ กดเข้าไป มาขึ้นเป็นอย่างนี้นะครับ จากนั้นเรากดลงมาตรงนี้ กดหาแอปพลิเคชันนะครับ Discord กดไปที่คุกกี้นะครับ ไม่ใช่คุกกี้ Session Storage เอ๊ะนั้นอยู่ตรงไหนวะ แค่ลืม เดี๋ยวอยู่ตรงโทเค็นนะครับ เห็นปะ ตรงนี้ครับกด นี่คือโทเค็นนะครับ แล้วก็ก๊อปโทเค็นมา คลิกขวากด copy value นะครับ ต่อไปก็ล็อกอิน Account PP ตัวเองนะครับ โอเค ขั้นตอนต่อไปครับ เข้า Discord ผมมา ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ เข้า Discord ผมมา ยืนยันอะไรให้เรียบร้อยนะครับ จะมีขึ้นให้ยืนยันตรงนี้ไม่
จะมีลิงก์นี้อยู่
กดเข้าไป นะครับหลายคนอาจจะเห็นเยอะไปหมดเลย ให้กดอันด้านบนนะครับ อันด้านบนสุดเลย จะได้เข้าลิงก์นี้มานะครับ ก็หลายคนอาจจะทำเป็นอยู่แล้ว ก็ ผมทำให้ดูกดตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาครับ กด free Account นะครับ ก็จะ หลายคนอาจจะขึ้นให้ติ๊กอะไรนิดๆหน่อยๆก็ทำไปนะครับ ใครที่ทำไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็กด โฟกเลยนะครับ หลังจากกดโฟกมาเสร็จนะครับ อันนี้คือเครดิตนะครับ ก็ไม่ต้องไปลบมันนะครับ คือ ซอสพวกนี้ครับ มันมีเครดิตนะครับ เป็นไปได้ไม่ต้องไปลบนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่า ใครเป็นคนสร้างก็ดูได้จากพวกนี้นะครับ ต่อไปก็กดไปที่ Secure นะครับ ก่อนจะไปดู Secure ผมจะสอนเช็คนะครับ ให้ดูว่าเนี่ยมันล็อกคลิกล็อกอินมันจะมีคลิกโทเค็น <coughs> process.env ถ้าเป็นโทเค็นตัวใหญ่ก็ต้องใส่ตัวใหญ่หมดเลยนะครับ โทเค็นนะครับ ก็ใส่เข้าไปกด add secure จากนั้น ID represent วิธีการเอาคือกดเข้าไปว่า Discord Developer Portal เข้าเว็บลิงก์แรกเลย แล้วก็ new application ตั้งชื่ออะไรก็ได้ครับ แต่ผมตั้งชื่อว่า image เพราะเราต้องการ image เดี๋ยวไม่ต้องไปสร้างบอร์ดไม่ต้องทำอะไรครับ กดมาที่ represent ตรงนี้นะครับ <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็กด add image แล้วก็เลื่อนหา image ที่เราต้องการได้เลย หลังจากนี้แล้วให้เราเปลี่ยนชื่อนะครับ แล้วกด save หลังจากนี้แล้วนะครับ ให้เรา กดไปที่ OR2 แล้วกด copy create ID มา แล้วก็ แปะลงไป แปะลงไป แล้วก็จะมี image name image name อ้าวรูปที่อัพไว้หาย อ๋อ ลืมกด save ทำอะไรเสร็จจะลืมกด save นะครับ โอเค แต่ชื่อว่า DJS แล้วก็เอา โอเคแล้วเราก็ เอาไปแปะไว้นะครับ image name แล้วก็ใส่ image name เข้าไป ลองกดรันดู โอเคถ้ามาขึ้นอย่างนี้ แล้วคือตรงนี้ ลิงก์นี้เอาไปใส่ไว้ในไอ้ Uptime Robot ได้เลยนะครับ ส่วนแค่ขึ้นอย่างนี้คือทำงานได้แล้ว นี่ครับผม ขึ้นแล้วนะ เดี๋ยวผมขอ ก็ถ้าคุณดูทำตามแล้ว อยากรู้ว่าได้จริงไหมก็ ลองดูได้นะครับ กดคำนวณ อ๋อ แป๊บนึงนะครับ สมาชิกที่โดนแบนใช่ไหม โอเคยกเลิกการแบน เข้าร่วมไหม โอเค นี่ครับ เห็นไหมครับ ใช้งานได้แล้ว รูปก็เป็นรูปที่เราตั้งเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ มีแค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามผมด้วยนะครับ เอาไว้มีโค้ดดีๆ ก็จะมาแจกอีกนะครับ